ครับวันนี้มีทำการยืดผมชายครับ ผมหยิกมากเลยมาก เสริมน้ำยาตัวแรกเข้าไปอีกรอบครับ เสริมน้ำยายืดเข้าไปอีกรอบสองของน้ำยาตัวแรก
ให้มันผมยาวนี่ก็ตึงแผ่นไปแล้วเรียบร้อยเลยบ่ต้อง
อืม
มาหวีอีก
ถ้าเป็นผมยาวผู้หญิงนี่รอบเดียว เพราะว่าเราใส่แผ่นพอครบชั่วโมงในการยืดผมใส่น้ำยาตัวแรกและซ้ำด้วยน้ำยาตัวแรกอีกรอบหนึ่งก็แห้งได้ชั่วโมงหนึ่งก็ล้างน้ำยาออกเตรียมใส่น้ำยาตัวสองครับครับเริ่มใส่ยาตัวสองในการยืดผมถาวรชายครับ
ทำไมแม่
สอกหากันว่าสันติบ่ได้แท้อยู่หลังบ้านก็มีอันนี้มีโทรศัพท์โทรกิ้งอยู่ใส่หูจักเบิด หลังจากใส่น้ำยาตัวสองเสร็จในการยืดผม ทิ้งไว้ให้ แห้ง น้ำยาทำงาน หนึ่งชั่วโมง ตัวนี้เน้นยืดเฉพาะด้านหน้านะครับ เอา ล้าง รอบที่สองแล้วครับ น้ำยา ตัวสองแห้งแล้ว
ไปเลยล่างโอ้
ได้เวลาล้างน้ำยาตัวสองในการยืดผมชายถาวร ครับเสร็จเรียบร้อยครับยืดผมชายถาวร ออกมาหล่อเลยครับ ผมนุ่มสลวยสวยงามเป็นเงาเลย
สมัยเขาเหยียดผมมันมันถือว่าใครกระด้างก็จะกินเพราะว่ามันมียาใส่หลายตัว
อืม อืม
นี่เนี่ยมันว่าเป็นกลางสางเนี่ยแต่ของซุ่มไม่ยิ่งกับมีน้ำหนักไปเลย
เสร็จแล้วครับ ยืดผมถาวรชาย ครับขอบคุณครับที่รับชม